ผมอยากให้ทนายอนันตชัยนะถ้าอยากบรรลุเรื่องนี้นะ อยากบรรลุความเข้าใจไปดูซีรีส์มหาราชาของอินเดียที่ฉาย ที่เคยเอามาฉายครับ เรื่องซีรีส์เรื่องนี้ดังมาก นั่นแหละคือเหตุผล นั่นแหละคือเหตุผลว่า ทำไมพระพุทธเจ้าถึงต่อต้าน ไม่เอาแนวนี้และก็ก่อเกิดพระพุทธเจ้าขึ้นมาเพราะสาเหตุนี้ ถ้าพิธีกรรมหรือถ้าพิธีกรรมนะ หรือเทพเจ้ามีจริง จะไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น และพระพุทธเจ้าไม่จำเป็นต้องตรัสรู้ เพราะมีพิธีกรรม และก็มีเทพเจ้าอยู่แล้ว พระองค์กำลังแสดงว่าเทพเจ้าไม่มีจริงคุณไม่ต้องไปสวดอ้อนวอนเทพเจ้า คุณต้องพึ่งตัวเองคุณต้องอยู่กับตัวเอง คุณต้องบรรลุด้วยตัวเอง ไม่ใช่การอ้อนวอน เห็นไหมครับ อ่ะผมเสริมให้อีกหลักหนึ่งแล้วกัน สาเหตุที่ ประเพณีของพราหมณ์ ของฮินดูเข้ามาเนื่องมาจากว่าเมื่อตอนนั้นเรานับถือลัทธิผีศาสนาผี ศาสนาผีคืออ้อนวอนเทพเจ้าโดยมีร่างทรงเนี่ยเป็นหมอผีหมอผีก็คือพราหมณ์นั่นแหละครับ อันเดียวกันแบบเดียวกันเลยประเภทเดียวกันเลยคือเป็นตัวแทนของวิญญาณเป็นตัวแทนของเทพเจ้าแล้ว มาเป็นตัวกลางในการหลอกล่อประชาชนให้ไปทำ คนที่ได้ประโยชน์คือพราหมณ์ ไม่ใช่เทพเจ้าได้ประโยชน์นะ พราหมณ์ได้ประโยชน์ พระพุทธองค์ก็เห็นแล้วไง เพราะพระพุทธองค์รู้แจ้งเห็นจริงว่านี่คือการหลอกลวงไง นี่คือการหลอกลวงเรื่องพิธีกรรมไง เพื่อที่จะให้พราหมณ์เนี่ย ได้ประโยชน์มากที่สุด วรรณะของพราหมณ์ในประเทศอินเดียจึงยิ่งใหญ่ไง จึงเป็นวรรณะที่เป็นพิธีกรรมไงสืบทอดกันมาไง แม้กระทั่งกษัตริย์ก็ต้องไปสู่พิธีกรรมเช่นเดียวกัน ก็ต้องยอมรับพราหมณ์เช่นเดียวกันเนี่ยคือหลักการง่ายๆเลยแต่พระพุทธองค์เฮ้ยไม่โอเคกับลัทธิพราหมณ์ไม่โอเคกับคำว่ามีพระพุทธมีพระเจ้า ให้ทุกคนพึ่งตัวเองจบไหม มันก็จบง่ายๆนะผมก็คิดว่ามันไม่เห็นจะมีอะไรซับซ้อนเลยคือความเข้าใจแค่เนี้ยเบสิกแค่เนี้ย คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนและต้องสามารถอธิบายเขาได้เหมือนที่คุณพูดเนี่ย ปกป้องพระไตรปิฎกผมก็แย้งว่าพระไตรปิฎกมาจากอะไร อะไรสำคัญกว่ากันระหว่างพระธรรมคำสั่งสอนกับพระไตรปิฎกคุณคิดว่าอันไหนสำคัญกว่ากัน ก็พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นี้ที่มันปฏิบัติได้จริงไง ส่วนใครจะต่อยอดก็เรื่องของเขาไปถูกไหมครับอันนี้ประเด็นแรก ถ้าคุณจะปกป้องพระไตรปิฎกถ้างั้นผมบอกนะ คุณโอเคนะคุณปกป้องพระไตรปิฎกงั้นผมปกป้องพระธรรมคำสั่งสอนนะ โอเคไหมทนายอนันตชัยพวกผมอะปกป้องพระธรรมคำสั่งสอน มันจะได้จบไง คุณเรื่องพระไตรปิฎกคุณเรื่องไปเลยครับ ถูกไหมครับพิธีกรรมคุณนั้นไปเลยครับแต่ผมจะปกป้องพระไตรปิฎกจากอวิชชาทั้งหลายไม่ว่าจะประเพณีไม่ว่าจะจารีตอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่จะมาทำให้พระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย นะครับถูกเบียดบังไปพวกผมก็จะต่อต้านไงนี่คือไม่ผิดแล้วนะคนละเรื่องนะคุณปกป้องพระไตรปิฎกนะผมปกป้องพระธรรมคำสั่งสอนนะ จากอารัชชีจากใครก็แล้วแต่ที่จะทำให้ศาสนาให้พระธรรมคำสั่งสอนไม่ไปถึงฆราวาสไม่ไปถึงประชาชนผมก็จะต่อต้านไง และผมจะนำพระธรรมคำสั่งสอนมาใช้ และมาเปิดให้ทุกคนรู้ว่าคุณแค่มีหลักการแค่นี้เองจบ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสาร กับทนายธนชัยผมคิดว่าอาจารย์เบียร์ก็คิดคล้ายๆผม เราก็คิดกันแบบนี้คือเราทำไมเราต่อต้านนะทำไมเราต่อต้านพระน้ำฝนทำไมเราต่อต้านพิธีกรรมเพราะเราต้องการให้พระธรรมคำสั่งสอนเป็นหัวใจหลักของพระที่ต้องเอาไปสั่งสอนไม่ใช่พิธีกรรม หวังว่าผมพูดแค่นี้ทนายอนันต์ชัยคงจะเข้าใจคงจะเก็ตนะครับอันที่สองครับ ปกป้องคณะสงฆ์คุณบอกว่าคุณต้องการปกป้องคณะสงฆ์ ผมเองก็ปกป้องพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ถ้าใครก็แล้วแต่พระที่บวชเป็นอลัชชี เป็นคนไม่ดี ที่จะมาเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอนหรือมาทำให้พระธรรมคำสั่งสอนไขว้เขว ผมก็จะดำเนินการเช่นเดียวกัน นั่นคือกลุ่มอลัชชีกลุ่มสมมติสงฆ์ กลุ่มที่เอาเดรัจฉานวิชามาหลอกลวงประชาชน เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอนนี่ผมก็แจ้งความดำเนินคดีได้เหมือนกันนะ แล้วมาสู้กันครับระหว่างพระไตรปิฎกกับพระธรรมคำสั่งสอน ว่าอันไหนจริงแท้แน่นอนกว่ากัน หลักการมีอยู่แค่นี้ ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ ผมก็ศึกษา ผมก็วิเคราะห์ นะครับเอาละอันนี้เรื่องของเดรัจฉานวิชาที่คุณบอกว่าคุณจะปกป้องนะครับคณะสงฆ์ หรือพระสงฆ์ที่คุณบอกว่าตั้งแต่หนึ่งคนถือว่าเป็นคณะสงฆ์อ่ะ ผมก็จะปกป้องพระธรรมคำสั่งสอนจากคณะสงฆ์ที่คุณพูดนี่แหละที่เป็นอลัชชีนะ ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของศาสนาเสียหายที่ทำให้เกิดการเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอน นะครับอ่ะข้อ3นะครับ ปกป้องด้อยค่าวัฒนธรรมปกป้องวัฒนธรรม คือคุณไม่ต้องการให้ใครมาด้อยค่าวัฒนธรรมคุณปกป้องวัฒนธรรม คุณปกป้องวัฒนธรรมได้ครับอันนั้นคุณต้องแยกส่วนคุณอย่าใช้ในนามกองทัพธรรมครับเพราะว่ากองทัพธรรมคืออะไรครับคือธรรมของพระพุทธเจ้า ธรรมของพระพุทธเจ้าจะต้องเป็นจริงและทุกคนต้องสามารถนำไปใช้โดยไม่ผ่านใครก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพระพุทธองค์ก็ต้องบัญญัติเอาไว้แล้วสิว่าทุกคน มีพระเท่านั้นนะที่คุณจะสั่งสอนคุณได้ ห้ามเอาพระธรรมนะพระธรรมต้องผ่านพระนะ อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่มั้งครับเพราะธรรมะของพระองค์เมื่อรู้แล้วสามารถขยายออกไปได้ เมื่อก่อนรู้ในภาษาอะไรครับในแค่ภาษามคธ ต่อมามีการแปลเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาสันสกฤต และต่อมาก็แปลเป็นภาษา นะครับศรีลังกาอีกแปลออกไปเป็นหลายภาษา แปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย แปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนแปลเป็นไทยด้วยซ้ำไป คุณเห็นไหมครับว่าเนี่ย การที่คุณจะปกป้องพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกกว้างมากนะ ถ้าคุณจะปกป้องพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกมีตั้ง18นิกาย คุณจะปกป้องยังไง อันนี้ต้องมีความรู้นะทนายไม่มีความรู้เรื่องนี้ไม่ได้นะครับมันต้องชัดเจน การที่คุณจะออกมาปกป้องแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วอ้างว่าวัฒนธรรม ต้องปกป้องวัฒนธรรมปกป้องวัฒนธรรมต้องแยกออกจากศาสนา ไม่เกี่ยวกันเลย เรื่องของจารีตประเพณีจารีตประเพณีคืออะไรครับคือต้องทำแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ แล้วมันเป็นจารีตที่ถูกต้องไหมผมยกตัวอย่างอย่างลอยกระทงอย่างเงี้ย คุณคิดว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาพระแม่คงคาตอบแทนพระแม่คงคาหรือเป็นการทำลายพระแม่คงคากันแน่ ถ้าคุณบอกว่าวัฒนธรรมต้องอยู่ นะครับจารีตประเพณีต้องอยู่ประเพณีสงประเพณีที่ทำลายแม่น้ำมากที่สุดคือประเพณีลอยกระทง ทำไมถึงมากที่สุดล่ะคุณเห็นไหมครับการเก็บขยะ คนสำนึกไหม คนสำนึกที่อยากจะเป็นคนดีไหมอยากจะตอบแทนพระแม่คงคาไหม ไปเป็นเพียงแค่พิธีกรรมไปแล้วคิดว่าลอยกระทงแล้วได้บุญปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัย แต่ปล่อยขยะไปสู่พระแม่คงคา เรื่องนี้คุณจะตอบยังไงไหนคุณตอบผมสิ เนี่ยหลักการง่ายๆคุณต้องเหนือกว่านี้นะ คุณต้องเหนือกว่านี้นะสำหรับทนายอนันตชัยถ้าคุณจะบอกว่าคุณเป็นกองทัพธรรม ถ้ากองทัพธรรมมีเซนส์อยู่แค่นี้ไม่ได้นะ มันไม่พอที่จะสร้างความเชื่อให้ผม หรือให้คนอื่นๆได้ไง เพราะว่าพวกเราเห็นและพวกเรารู้ว่าเรายึดพระธรรมไงเพราะเราเป็นชาวพุทธ เราศาสนาพุทธเราเอาพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์กำหนดไว้เนี่ยเอาคุณลองความดูความย้อนแย้งนะพระองค์บอกยังไง พระองค์บอกว่าให้เอาประเพณีมาเหรอ ให้เอาการบูชามาเหรอ นี่คือความย้อนแย้งนะที่คุณไม่เข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนนะ พระพุทธเจ้ามีพูดไหมครับเรื่องของประเพณี เรื่องของวัฒนธรรมพระพุทธเจ้ารู้ไหมครับว่าวัฒนธรรมของจีนเป็นยังไงวัฒนธรรมของไทยเป็นยังไงรู้ไหมไม่รู้ เพราะสมัยนั้น ยังไม่มีพระพุทธศาสนาเข้ามาแล้วพระองค์ก็ไม่รู้จักประเทศไทยถูกไหมครับ เมื่อไม่รู้จักประเทศไทยจารีตประเพณีดั้งเดิมเนี่ยตั้งแต่เรื่องของการแห่นางแมว เรื่องของการบูชาพญาแถนหรือเทวดาเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนไหนมันเกิดขึ้นก่อนพระพุทธกาล แล้วมันก็เป็นประเพณีสืบทอดมาเราก็จับตรงนั้นมารวมด้วยเรียกว่าประเพณีนี่คือความเข้าใจคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นคุณอย่าเอามารวมถ้าคุณจะมาปกป้องวัฒนธรรมคุณต้องแยกออกมาว่าไม่เกี่ยวกับกองทัพธรรมนะ ไม่เกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะครับมันต้องแยกให้ออก เพราะฉะนั้นการที่คุณบอกว่าเฮ้ยพิธีพราหมณ์มีพิธีบูชามีมาก่อนก็มีมาก่อนแล้วยังไงครับก็ตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยยึดพระธรรมคำสั่งสอนไง ไม่ได้ยึดประเพณีพราหมณ์ไง ไม่ได้ยึดอย่างอื่นไงเรายึดพระธรรมคำสั่งสอนเป็นหลักและเราเห็นว่าพระพุทธองค์ต่อต้านประเพณีไอ้ต่อต้านจารีต ต่อต้านการบูชาหรือ ต่อต้านพิธีกรรม ในเมื่อพระองค์ต่อต้านเราก็นับถือในสิ่งที่พระองค์ให้ ส่วนตัวเรา จะนับถือจารีตประเพณีเราต้องแยกให้ออกว่าเฮ้ยจารีตประเพณีเป็นแบบนี้ ฉันไปลอยกระทงฉันไปเล่นสงกรานต์ฉันไปทำบุญฉันอะไรนั่นจารีตประเพณีก็ทำไป แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีความพร้อมล่ะอะอย่างคนตะวันตก ฉันไม่มีความพร้อมจะเข้าวัดอ่ะ หรือคนที่อยู่บนยานอวกาศ ฉันอยากเอาพระธรรมคำสั่งสอนน่ะ แล้วฉันไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีพระสอนฉันน่ะ ฉันอยู่บนอวกาศอ่ะฉันอ่านแล้วฉันจำได้ไหมแล้วฉันเอาไปปฏิบัติบนดาวอังคารได้ไหมหรือเอาไปปฏิบัติบนยานอวกาศได้ไหม เนี่ยหลักการง่ายๆแค่นี้ไง แล้วต้องผ่านไหมต้องผ่านพิธีกรรมไหม ต้องผ่านจารีตประเพณีไหมไม่จำเป็นเลยครับเอาพระธรรมคำสั่งสอนอยู่ตรงไหนก็ทำได้ จำเป็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นไหมสำหรับศาสนาพุทธสำหรับพระธรรมคำสั่งสอน ทนายอนันตชัยช่วยตอบผมเรื่องนี้ด้วยนะผมอยากกระจ่าง ผมอยากให้คุณ ได้รู้ว่าอย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้อย่าคิดว่าคนอื่นโง่อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันจะถูกทั้งหมด ไม่ใช่ คุณปกป้องได้แล้วคุณจะเอาสิทธิ์อะไรไปฟ้องคนอื่น ผมถามหน่อยผิดจารีตประเพณีเหรอ จารีตประเพณีมันเป็นกฎหมายตรงไหนผมถามหน่อยจารีตประเพณีมันเป็นกฎหมายอะไร พิธีกรรมมันเป็นกฎหมายอะไร ถ้าเกิดผมไม่ไปไหว้พระเนี่ย ผมถูกจับติดคุกอย่างนั้นเหรอ ถ้าผมไม่เชื่อพราหมณ์ผมถูกจับติดคุกอย่างนั้นเหรอครับ เอาแล้วฝรั่งถ้างั้นมาในเมืองไทยเนี่ยทุกคนไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรจับติดคุกหมดเหรอ เอาแค่เนี่ยพื้นฐานแค่นี้ก็พอนะทนายอนันตชัยผมอยากจะบอกคุณว่าให้คุณเข้าใจถึง ถึงสิ่งที่แน่นอนก่อนถึงสิ่งที่ใช่ก่อนคุณต้องแยกให้ออกระหว่างพระธรรมคำสั่งสอน กับจารีตประเพณีคนมีเซนส์น่ะเขาจะต้องแยกออกก่อน เพื่อไม่ให้ไปเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอน เมื่อเราได้พระธรรมคำสั่งสอนเรื่องจารีตเรื่องอย่างอื่นเป็นเรื่องธรรมดามาก เป็นเรื่องที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นคุณจะเอากฎหมายมาบังคับบอกว่าเฮ้ยโน้นผิดอันนี้ผิด แล้วคุณเป็นกฎหมายเหรอคุณเป็นเจ้าของเหรอ ศาสนาพุทธ ที่คุณมาแอบอ้างเนี่ยที่คุณมาแอบอ้างโดยใช้คำว่ากองทัพธรรมเนี่ยมันก็ไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมของคุณ ศาสนาพุทธคือการปล่อยวางศาสนาพุทธคือการให้อภัยศาสนาพุทธคือการสร้างคนให้เป็นคนดี ให้คนมีจริยธรรมให้คนมีคุณธรรม และสำคัญที่สุดให้มีหลักเมตตาเป็นหลัก มีหลักเมตตานั่นคือเดินตามพระธรรมคำสั่งสอนนะคุณจะเอาหลักไหนมาเอาผิดกับอาจารย์เบียร์ คุณจะเอาหลักไหนมาเอาผิดกับคนตื่นธรรม เพราะศาสนาคือจิตใจ คือความรู้สึก ไม่ใช่กฎหมาย คนที่สำเร็จอรหันต์ได้พระอริยะทั้งหลายสำเร็จได้โดยไม่มีเรียนกฎหมายโดยไม่มีกฎหมายคุ้มครอง สำเร็จได้ด้วยญาณของตัวเองด้วยไหวพริบปฏิภาณด้วยสมองตัวเองด้วยจิตวิญญาณของตัวเองนะ ด้วยความเข้าใจของตัวเองคือมีปัญญา การจะมีปัญญาได้ต้องเข้าถึงความบริสุทธิ์คุณไปสร้างตรงนี้ให้ได้ก่อนทนายอนันต์ชัย คุณต้องรอบรู้กว่านี้ครับ แต่ไม่ใช่รู้แบบงูงูปลาปลาไม่ใช่รู้แบบแค่อันนั้นบอกมาไอ้นี้บอกมาแล้วคุณจะทึกทักเอาแบบนี้เลยไม่ใช่ เรื่องนี้มันใหญ่นะคุณอย่าคิดว่าคนในสังคมไทยปัจจุบันโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เขาจะมีเซนส์แค่นั้นนะ เขาไปไกลแล้วครับตอนนี้เขาเล่น AI แล้ว เขาไปถึงขั้นที่รู้อ่านหาได้หาข้อมูลทุกอย่างได้แม้กระทั่งฝรั่งเขียนแม้กระทั่งศรีลังกาเขียนแม้กระทั่งที่มาที่ไปของพระพุทธเจ้าประเทศอินเดียเป็นยังไงประเทศไทยเป็นยังไงนะครับเผยแพร่ออกไปจากตรงไหนบ้างมีอะไรบ้างและใครเป็นคนสร้างรูปเคารพพระพุทธเจ้าขึ้นมารูปแรกของพระพุทธเจ้าคือใคร กษัตริย์กรีกเป็นคนสร้างขึ้นมาอยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไงนี่ไงครับมันบานไปถึงขนาดนั้น แล้วเราไม่ควรสร้างสิ่งที่ย้อนแย้งคืออะไรครับคือพระพุทธองค์ไม่ให้สร้างรูปเคารพ พระองค์ให้เน้นไปที่พระธรรมคำสั่งสอนเพราะพระองค์รู้ว่าจะมีไอ้พวกคนกลุ่มหนึ่งมาหากิน กับความเคารพนี่ไง กับความเคารพพระองค์ถึงรีบต้องต่อต้านสายมูและก็ปรามสายเดรัจฉานวิชาเนี่ยไว้ก่อนว่าเฮ้ยมึงอย่าเกินนะ อย่าเอามารวมกับศาสนาพุทธนะอย่าเอามารวมกับพระธรรมคำสั่งสอนของฉันนะเพราะฉันต้องการให้เป็นคนดี ถ้าสายมู หรือฤทธาปาฏิหาริย์เข้ามามันจะเบียดบังพระธรรมคำสอนแล้วคนจะไม่เป็นคนดีคนมันจะหลงงมงายหลักการมีอยู่แค่นี้ทนายอนันตชัยคุณจะเดินตามพระพุทธองค์ หรือคุณจะมาปกป้องพระพุทธศาสนาแค่เปลือก เอาแค่เปลือกแล้วไม่ได้แก่นพอไม่ได้แก่นเนี่ยคุณตามเขาไม่ทันนะ สังคมปัจจุบันนี้เนี่ยชนชั้นกลางหรือชนชั้นที่เขายกสถานะตัวเองขึ้นมาเนี่ยนะครับที่มีความคิดมีวุฒิภาวะเขามองออกว่าอันไหนใช่ไม่ใช่ ผมฝากไว้นะทนายอนันตชัยสิ่งที่คุณทำอ่ะ ผมแนะนำว่าอย่าไปทำเลย ไปทำรังแต่จะทำร้ายตัวเองรังแต่ที่จะทำลายภาพลักษณ์ตัวเองแล้วการออกมาตอบโต้หรือการออกมากล่าวหาคนตื่นธรรมเนี่ย เซนส์มันน้อยมากอ่ะการยอมรับมันน้อยมาก มันแค่ทิฏฐิมานะ ซึ่งไอ้ทิฏฐิมานะมันเป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้า ให้ฆราวาสควรที่จะยกควรที่จะเอาออกไปซะก็คือกิเลสความโมหะโทสะต่างๆเนี่ย แล้วเอานะครับหลักอริยสัจสี่ มาใช้ซะสมุทัย กิเลสตัณหาความต้องการความอยากความโมโหความไม่พอใจ เอามันออกไปสิ ถูกไหมครับ ทุกข์ก็คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นไง ทุกข์ก็คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นว่าคุณไม่พอใจ คุณไม่พอใจคุณไม่ชอบใจนั่นคือทุกข์ นี่คืออริยสัจสี่นะผมยกตัวอย่างให้คุณฟังง่ายๆเลยคือทุกข์อ่ะคุณก็เอาทุกข์นั้นออกสิ อริยสัจสี่ไม่ใช่การไม่ใช่ของการแก้ทุกข์แต่อริยสัจสี่คือการรู้เหตุว่าทำไมถึงทุกข์ แล้วทำไมถึงมีสมุทัยทำไมถึงมีนิโรธทำไมถึงมีมรรคอ่ะ มรรคก็คือปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้เกิดความบริสุทธิ์คุณก็ได้มรรคแล้วไง แต่สิ่งสำคัญที่สุดอะสมุทัยอะ นิโรธเนี่ย คุณทำได้ไหม คุณทำตรงนี้ให้ได้คุณเข้าใจตรงนี้ให้ได้ก่อนที่คุณจะมาเป็นกองทัพธรรมคุณต้องบรรลุตรงนี้ก่อนนะคุณต้องเข้าใจหลักตรงนี้ถ้าคุณไม่เข้าใจหลักตรงนี้นี่คือจบเลยนะ คุณจะพูดเรื่องศาสนาไม่รู้เรื่องเลยนะคุณจะไม่เข้าใจพระธรรมคำสั่งสอนเลยนะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับทนายอนันตชัย เดี๋ยวต่อคลิปหน้ากันนะครับ